ลุยตัดหญ้าเป็นวันที่สองเนาะจ้ะเนาะ หญ้ามันแข็งพี่น้องก็เลยได้เปลี่ยนหัวตัดใหม่เนาะจ้ะ เป็นหัวตัดใบเหล็กเนาะจ้ะเนาะเป็นแบบนี้ เส้นเอ็นนั่นเปลี่ยนออกเนาะจ้ะเนาะ นี่หญ้าคาตรงนี้ที่ว่าจะจะขุดออก จะขุดออกสิเอาเสียมขุดข่อยนั่งขุดข่อยบาดเจ็บหลังเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องก็เลย เปลี่ยนใจให้เพิ่นตัดแต่ว่าพอฝนตกมือใดแหละมัน หญ้าคายาวจักหน่อยเดี๋ยวข่อยจัดการมานั่งเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ คือตอนนี้น่ะดินแข็งถ้าเราทำเราก็จะเจ็บหลังเนาะจ้ะเนาะ กับปล่อยให้พ่อใหญ่เพิ่นตัดหญ้าไปเนาะ ตอนนี้รอ รอเพิ่นมาซื้อกล้วยเนาะจ้ะมาซื้อหน่อกล้วย เขาสั่งหน่อกล้วยยี่สิบหน่อจ้ะ แต่ก็ให้เพิ่นมาตัดเอาเองเด้อพี่น้องเด้อข่อยบ่ได้ตัดให้เด้อข่อยเจ็บหลัง นี่มันก็จะสวยเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิเหลือประมาณนี้นะพี่น้องตามโค้งโค้งไอ้ของใส่ไก่ นี่มันก็จะสะอาดเนาะจ้ะเนาะ เป็นทางเข้าเนาะจ้ะ ทางเข้าตอนแรกเขาก็สิเขตอันหญ้านี่แหละพี่น้องก็เลยถมออกมาเนาะจ้ะเนาะ ถมนาออกมาให้สิเป็นทางเข้าไม่ละสิได้เฮ็ดห้วยอยู่ข้างห้วยเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เราก็มี ทางเข้าที่ใหญ่มาก นี่แหละพี่น้อง ส่วนตัวนี้เดี๋ยวขอขายก่อน ขายตะไคร้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเสียวออกพี่น้อง กอกล้วยกอแรกนี่รอบหน้าเสียวออก งามคักจ้า อันนี้เป็นขี้วัวเนาะจ้ะเนาะใส่ขี้วัวล้วนๆ บ่มีเคมีเลยเด้อพี่น้องเอาไปปลูกก็คือติดง่ายเนาะจ้ะเนาะ คึมๆคือฝนสิตกนี่แหละแต่ก็ต้องรอ รอ บัดนี้เดี๋ยวฝนตกอีกรอบนึงข่อยจะหว่านอันนี้เนาะจ้ะเนาะ เราจะหว่านปอเทืองเพราะว่า มีพี่เขาเอาให้ปอเทืองหนึ่งสอบใหญ่เนาะจ้ะเดี๋ยวจะหว่านปอเทืองไว้ เขาสิได้บ่ต้องเข้าไปตัดไอ้ หญ้าข้างในเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าปอเทืองเขาขึ้นเต็มแล้ว ตัดเสร็จแล้วก็หอบนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ที่จริงนะเราไม่หอบก็ได้ตรงนี้เราก็ทำให้เป็นมัน เป็นปุ๋ยไปเลยเนาะ นี่ เพราะว่าเขาเป็นดินทรายอยู่แล้วพี่น้องเฮ็ดประมาณนี้เนาะจ้ะ เขาก็สิไปโม่ใส่บอนหันบอนนี้แต่ว่าอันนี้มันหลายโพดนะนะ พ่อใหญ่เพิ่นสิเอาไปใส่ถาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่มันเยอะเกินเพราะว่าพ่อบ้านตัดนะแกตัดแบบ แบบจำดินเลยนะพี่น้อง ตัวอุบิเยตัวปาอุบิเย ตัวปากูเป อุบิเยกูเป อีพอลืมพี่น้อง <laughs> อีพอลืม นี่มันจะมีแบบว่า หญ้าที่เราตัดเนาะ ปกติน่ะ แบบว่ามันก็เป็นอันปุ๋ยแหละเราก็ไว้เป็นปุ๋ยแล้วเนาะแต่ว่ารอบนี้มันหลาย เพิ่นก็กวาดก้อนก็ไว้รอบหน้าแล้วนี่นะพี่น้อง รอบนี้เรามีที่จะใส่แล้วเนาะ เขาเสียไปไว้ใส่ ขี้หญ้าที่เพิ่นตัดนี่แบบว่าเป็นแบบ มุนอุ้ยปุ้ยเลยได้พี่น้องเศษน้อยๆพ่อใหญ่ตัดนี่ นี่เราตัดสิเป็นสไตล์นี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เก็บ ให้เรียบร้อย เฮ็ดเองตัดเอง คือเราจะไม่ทำงานด้วยกันเยอะ เพราะว่ามันสิผิดกัน <laughs> มันต้องมีหน้าที่ของไผของมันเนาะแต่ละมื้อนี่เสร็จงานของไผของมันได้อจ้า เดี๋ยวค่อยไปบอกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะว่า ค่อยเสียไปไว้ใส่ อันขี้หญ้าน้อยๆนี่นั่น ปกติก็กวาดเสร็จต้นไม้นี่แหละ แต่ว่ามันเหลืออีกหลาย อีกหลายรอบนะจ๊ะเพื่อสิได้มื้อบ้าน นี่เดี๋ยวสิให้เพิ่นโม่ตรงกอตะไคร้ตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวสิให้เพิ่นโม่บอนนี่ไว้ในจักหน่อย ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไรมากมาย เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกหยังแล้วตอนนี้ก็คือ ตัดหญ้ากับ ใส่ขี้งัวแค่นั้นใส่ขี้งัวก็ใส่ไว้แล้วเนาะพี่น้อง รอไปเรื่อยๆจ้า หญ้าที่ตัดเนาะจ้ะเนาะ หญ้าที่จะตัดก็พ่อบ้านก็มาเทตรงนี้ เดี๋ยวให้เบิ่ง เพราะว่าให้มันให้เพิ่นเทนี่จ้ะเพราะว่า เพิ่นสิได้มีโฮมอยู่ในโฮมนะคนบ่อยากให้เพิ่นตากแดด เพิ่นถามว่าเทใส่ค่อยว่าเทนี่ล่ะ นี่มาปูไว้ในดินนี่ นี่ปูไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ หนามันก็เป็น หนามันก็เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นไป สิบนาฬิกาเนาะจ้าสิบนาฬิกาแล้ว พี่นี่ถวายเฉลี เออมันจะมาขุด ดินตรงนี้เนาะจ้ะเนาะมันไหลมันไหลลงนี้ อ่ะ นี่เดี๋ยวให้เบิ้งนะจ๊ะเนาะ ฮะ เป็นเนเตอร์โอเค นี่เด้อให้เบิ้งจ้า ตรงนี้เนาะ เป็นไงเราสิได้เฮ็ดงานในร่ม เพราะว่าสิบโมงแล้ว โอ้เพิ่นถม เพิ่นถมมันตีนต้นบักฮุ่งให้พี่น้อง นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้เป็นหญ้าที่เพิ่นเอาออกจากหลุมเด้ออันนี้ หญ้าที่มันไหล มันไหลลงอัน ก้อนหลุมเพิ่นอันไว้น้ำนะจ๊ะเนาะ ก้อนน้ำที่สิไหลลงหนอง ลงท่อสีน้ำเงินเนาะจ๊ะเนาะ นี่ โอ้เดี๋ยวเพิ่นตัดออกแล้ว เพิ่นจะสิมาปิดก้น ปิดหลุมต้นไม้ให้จ้ะ โอ้ยเราก็สลาดอยู่เด้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่เนาะโอ้ เป็นอยู่เด้เจ้า นี่จ้ะ เบิ่งเพราะว่าช่วงนี้นะมันจะดินแข็งเนาะมันไม่มีปุ๋ย ข่อยก็เลยว่าช่วงนี้นี่เอาหญ้ามาทับ เอาขี้งัวมาเทไว้ ปีหน้าเฮ็ดเป็นแปลงปลูกผักสลัดหน้าบ้านโลด เนี่ยมันสิได้กินแบบง่ายๆโลดพี่น้อง นี่ สลัดจ้ะสลัดอยู่ โอเค นะ หันก้นใส่เฮาอีกต่างหาก เฮ้ยอูกุดุยอะ เออ แข็งพนดินมันแข็งมันบ่มี ปุ๋ยเนาะจ้ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา อีพ่อเอ้ย โอ้ยเสือกระเปียกเบิดอีพ่อ เฮ้ย เพิ่นจะเอาดินเนาะจ้ะเนาะ ดินผสมหญ้า เว้ยเว้ยอังโอ เอามาปิดหลุมต้นมะฮุ่ง เพื่อแบบว่าฝนตกมันสิบ่ได้ขังเนาะจ้ะเนาะ ให้มันสูงหน่อยจักหน่อย คือเราไม่ได้ลดเลยเพราะว่ารอฝนเนาะตอนนี้ เพราะว่า ยันมันตายว่าตรงๆยันต้นมะฮุ่งตายก็เลยถนอมมันอยู่พี่น้องบ่ฮดบ่หยังบ่จับอิหยังบ่เฮ็ดหยังมัน ปล่อยไปธรรมชาติโลด เดี๋ยวพ้นแล้วนี่ก็สิเมื่อพากันเมื่อกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ